Hi everyone, welcome to Crystal Tutor. สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาสู่ Crystal Tutor อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสรุปแกรมมาที่ชอบออกข้อสอบเข้าม.1 เรื่องที่ 13 แล้วก็คือ passive voice นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ชีตเอกสารอีกเนี่ย ก็ไปดาวน์โหลดชีตเอกสารนี้ได้ที่เพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ได้เลยนะคะแล้วค่อยมาเรียนกันเนาะ หัวข้อเรื่องที่ 13 นะคะ passive voice มันคืออะไรใช่ปะ passive voice ก็คือ ประโยค ที่ ประธาน ถูก กระทำค่ะ ประโยคไหนก็ตามที่ประธานไม่ได้เป็นคนทำกริยานั่นเองอะแต่ว่าเป็นคนโดนกระทำถูกกระทำต่างหากเขาเรียกว่า passive voice นะคะลูก นะมันจะมีอีกประโยคนึงประโยคที่เราใช้กันโดยทั่วไปมันจะเรียกว่า active voice ค่ะ active voice นี่คือ ประธานกระทำเองนะคะ ประธานปกติประธานก็เพิ่มทำกริยาเองถูกปะประโยคทั่วไปที่เราพูดกันเนี่ยมักจะเป็น active voice ส่วนใหญ่เลยนะคะเช่นฉันกินข้าวนะ เช่น ฉัน กิน ข้าว ประธานคืออะไรลูกประธานคือฉันใช่ไหม ฉันเป็นคนกินใช่ไหมคะใช่ฉันเป็นคนกินข้าวถูกปะเพราะว่าประธานที่เป็นฉันเนี่ยเป็นผู้กระทำเองเป็นคนกินเองนะคะ ในขณะที่ passive voice จะกลับกันคือประธานเป็นผู้ถูกกระทำแทน เช่น ข้าว ถูก กิน โดยฉัน คราวนี้ประธานของประโยคนี้คืออะไรลูก ประธานคือ ข้าวใช่ปะประธานกริยากรรมใช่ปะประธานคือคนที่อยู่ข้างหน้าสุดนะคะข้าวเป็นประธานแล้วนี้ข้าวเป็นคนกินปะ ไม่ข้าวไม่ได้เป็นคนกินแต่ข้าวเป็นคนที่ถูกกินเนาะข้าวมันโดนกินเป็นตัวที่ถูกกินโดนกินเข้าไปนะคะเนี่ยประโยคอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า passive voice passive voice ประธานที่ถูกกระทำเนี่ย ภาษาไทยเราจะเติมคำว่าถูกหรือคำว่าโดนเข้าไปใช่ไหมคะ ว่าเนี่ยนักเรียน โดน ตี นะอย่างภาษาไทยเราก็เติมคำว่าถูก เนาะหรือคำว่าโดนเข้าไปนะคะข้างหน้ากริยาเนาะข้าวถูกกินนักเรียนโดนตีนะคะสำหรับประธานที่ถูกกระทำเนาะ passive voice แต่ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เติมคำว่าถูกหรือคำว่าโดนเข้าไปในประโยคนะคะภาษาอังกฤษเขาใช้โครงสร้างค่ะ ในการบอกว่าประโยคเนี้ยประธานถูกกระทำนะไม่ได้ทำเอง ก็คือ verb to be ค่ะ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ค่ะ เพราะงั้นถ้าเกิดหนูเจอในข้อสอบนะ แล้วมี verb to be ตามหลังด้วย verb ช่องที่ 3 เนี่ย แสดงว่าเป็น passive voice ประธานถูกกระทำเลยนะคะวงเล็บไว้ ผสมกับ tense ต่างๆ เอง verb to be ตามด้วยช่องที่ 3 เอาไปผสมกับ tense ต่างๆ เองหมายความว่ายังไงใช่ไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่น tense แรกค่ะ present simple tense present simple tense นี่โครงสร้างคือ subject ใช่ปะประธานตามด้วย verb ช่องที่ 1จำได้ไหมลูก present simple tense เรียนไปแล้วนะคะ ในหัวข้อต้นๆที่เราติวกันมานะคะ ใช้กับเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันใช่ไหมเออถ้าประธานเอกพจน์ verb ช่องหนึ่งต้องเติม s หรือ es จำได้ไหมคุณยัง แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เนาะกริยา verb ช่องหนึ่งของเราก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะโอเค present simple tense โครงสร้างมีประธานเนี่ย subject ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเนาะเอาไปผสมกับ verb to be แล้วก็ verb ช่องที่ 3 เลยค่ะ ผสมยังไงใช่ไหมเนี่ย verb to be กับ verb ช่องที่ 3 ผสมด้วยโครงสร้างตัวสุดท้ายของ tense นั้นนะคะ เอามาผสมกับ verb to be ค่ะ แล้วดูซิออกมาได้เป็นอะไรนะอย่าง verb to be ผสมกับ verb ช่องที่ 1 ได้เป็นอะไรคะลูก verb to be ผสมกับ verb ช่องที่ 1 ได้เป็น is am are ไง ก็ verb to be ช่องที่ 1 มี is am are ถูกปะเออ verb to be ช่องที่ 1 นะคะ ก็คือ is am are นั่นเอง ถ้าเขียนออกมาเป็นประโยคอ่ะก็ได้เป็นยกตัวอย่างเช่น ประธาน teacher ให้เป็นแอนนาไหมแอนนาแล้ว verb to be ผสมกับ verb ช่องหนึ่งก็ได้เป็น is am are ใช่ไหมคะ verb to be ช่องหนึ่งก็คือ is am are แอนนาก็ใช้ is เนาะแล้ว verb ช่องที่3 verb ที่3เอาเป็นอะไรดี freeze froze frozen ไหม frozen เป็น verb ช่องที่ 3 ของ freeze ใช่ไหมคะเคยท่องไหมกริยา 3 ช่อง freeze froze frozen ที่แปลว่าเย็นจนเป็นน้ำแข็งอะนะคะ ได้แล้ว passive voice แบบ present simple tense นะคะ คือ Anna is frozen Anna ถูกแช่แข็งนั่นเองนะคะเป็นเรื่อง Anna ถูกแช่แข็งเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของ Anna นะคะ น่าสงสารมาก ก็ตามหลัก present simple tense ไง มันใช้กับเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันใช่ไหมแสดงว่าประโยคนี้ Anna is frozen หมายความว่า Anna ถูกแช่แข็งนะคะ เป็นปกติทั่วไปในชีวิตประจำวันนะ โอเค น่าสงสารแอนนาเนาะ อ่ะ tense ต่อไปค่ะ present continuous tense นะ present continuous ใช้กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ใช่ไหมอย่างเช่น ฉันกำลังกินข้าวอยู่ ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ อะไรอย่างนี้ นะโครงสร้างของ present continuous ก็คือ subject เนาะ ประธาน ตามด้วย ยังไม่ verb ing นะลูก ตามด้วย verb to be ใช่ไหม verb to be ช่องที่ 1 ด้วยก็คือ is am are ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing เนาะ present continuous อย่าลืม verb to be is am are มาก่อน verb ing นะคะลูก โอเค อ่ะ โครงสร้างตัวสุดท้ายของ tense นี้คืออะไรคะ verb ing ใช่ไหมเอามาผสมกับ verb to be เลยลูก อ่ะ verb to be ผสมกับ verb ing ได้เป็นอะไรคะ be ผสมกับ ing ได้เป็น being นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลา ทำออกมาเป็นประโยคก็ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วกัน ประธาน subject Anna เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ง่ายดี ต่อไปก็อันนี้ใช่ไหม verb to be verb to be ก็ is เหมือนเดิมเนาะ Anna is am are ต่อไปก็เป็นอันนี้เนาะ verb to be ผสมกับ verb ing ของเราได้เป็น being เนาะ be ผสมกับ ing ได้เป็น being สุดท้าย verb ช่องที่ 3 เอาเป็น frozen เหมือนเดิมแล้วเนาะ ได้แล้วค่ะ present continuous เนาะแบบ passive voice Anna is being frozen เนาะ นะเห็นไหม verb to be มันเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว อันนี้ใช้ is อันนี้ใช้ being เนาะ เพราะฉะนั้น verb to be ของเราอันนี้ของโครงสร้าง passive voice ตัวนี้ค่ะ มันจะเอาไปผสมกับ tense ต่างๆ ก็แล้วแต่โครงสร้างตัวสุดท้ายของแต่ละ tense ว่าเป็นอะไรเนาะ อย่างอันเนี้ยโครงสร้างตัวสุดท้ายคือ verb ช่อง 1 ผสมกับ verb to be ก็ได้เป็น is am are เนาะ แต่อันนี้โครงสร้างตัวสุดท้ายของมันคือ verb ing เนาะ ผสมกับ verb to be ก็ได้เป็น being แทนนะคะ มันก็แล้วแต่แหละเนาะว่าโครงสร้างตัวสุดท้ายของ tense นั้นเป็นอะไร ผสมกับ verb to be ก็ได้เป็นอันนั้นแหละนะ อันนี้ก็ Anna is being frozen ก็แปลว่า Anna กำลังถูกแช่แข็งนั่นเองนะคะ เวลาแปลอย่าลืมแปลคำว่าถูกหรือคำว่าโดนเข้าไปด้วยนะคะลูกเพราะ passive voice มันประธานโดนกระทำเนาะถูกกระทำแอนนากำลังถูกแช่แข็งนะคะ ก็ present continuous เป็นเรื่องกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ใช่ไหมก็ต้องแปลว่ากำลังด้วยเนาะกำลังโดนแช่แข็ง ตอนนี้ก็แช่ไปได้ครึ่งตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้กำลังโดนแช่แข็งอย่างเมามัน นะแอนนาน่าสงสารดี ต่อไป past simple นะคะ ใช้กับเรื่องที่จบไปแล้วในอดีตเนาะเมื่อวานนี้ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ โครงสร้าง past simple ค่ะเรื่องในอดีต subject เนาะประธานตามด้วย verb ช่องที่ 2 เนาะ verb ช่องที่ 2 ใช้กับเรื่องที่จบไปแล้วในอดีตนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปทบทวน past simple tense ที่ teacher เกสอนไปแล้วด้วยนะลูก จดและ verb ช่องที่ 2 อันนี้เป็นโครงสร้างตัวสุดท้ายของ tense เนาะ เอาไปผสมกับ verb to be เลยค่ะ verb to be ผสมกับ verb ช่องที่ 2 ได้เป็นอะไรคะ verb to be แบบ verb ช่องที่ 2 อ่ะ ได้เป็นอะไรล่ะ was กับ were นั่นเองเนาะ verb to be แบบ verb ช่องที่ 2 คือ was were นั่นเองนะคะ เพราะงั้นเวลาแทน เป็นประโยคจริงๆออกมาก็จะได้ประมาณว่าประธานก่อน Anna เหมือนเดิมเนาะ subject ของเรา Anna แล้วก็ verb to be ผสมกับ verb ช่องที่ 2 ก็ได้เป็น was were เนาะ Anna คนเดียวก็ใช้เป็น was แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ของเราก็ใช้ frozen เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ ง่ายๆ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ past simple tense แบบ passive voice ของเรานะ Anna was frozen นะคะ ก็คือ Anna ถูกแช่แข็งไปแล้วนั่นเองนะคะ Anna ถูกแช่แข็งไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือแข็งโป๊กทั้งตัวแล้วนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็ verb to be หน้าตาเปลี่ยนไปอีกแล้ว เพราะว่าคราวนี้ verb to be ไปผสมกับ verb ช่องที่ 2 เนาะ เห็นไหมก็แค่ผสมกับโครงสร้างตัวสุดท้ายของ tense นั้นๆนะคะ ต่อไป present perfect tense บ้างเนาะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เป็น subject เนาะประธาน ตามด้วย verb to have เนาะ verb to have ช่องที่ 1 ก็คือ have กับ has ใช่ไหมคะสองตัวเนาะ verb to have ช่อง 1 มี have has แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นั่นเองเนาะ มีแค่นี้เนาะโครงสร้าง present perfect tense โครงสร้างตัวสุดท้ายของมันคือ verb ช่องที่ 3 ใช่ไหมคะ ผสมกับ verb to be เลย ได้เป็นอะไรคะ verb to be แบบ verb ช่องที่ 3 คืออะไร verb to be แบบ verb ช่องที่ 3 ก็คือ been นั่นเองนะคะ b e e n เนาะ been เขียนแทนค่าออกมาเป็นประโยคจริงเลยนะคะ ก็ได้เป็น Anna ประธาน subject Anna เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยอันนี้ verb to have ช่องที่ 1 ใช่ไหม ใช้ have หรือ has คะ Anna มีคนเดียว Anna มีคนเดียวก็ใช้ has เนาะ ต่อไปก็เป็นอันนี้เลยค่ะ verb to be ผสม verb ช่องที่ 3 ก็ได้เป็น been นั่นเองเนาะ แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ของเราก็เป็น frozen อีกนะคะ เหมือนเดิม ได้แล้ว present perfect tense นะคะแบบ passive voice Anna has been frozen Anna ถูกแช่แข็งไปแล้วนะคะ อันนี้verb to be แบบผสมกับ verb ช่องที่ 3 เนาะ verb to be แบบช่องที่ 3 ก็ได้เป็น been นั่นเองนะคะ อีก tense หนึ่ง tense สุดท้ายแล้ว ที่จะยกตัวอย่างกันคือ future simple tense นั่นเอง ใช้กับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะใช้กับเรื่องในอนาคตนะคะ เช่นฉันจะไปเที่ยวห้างกับครอบครัวพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้เนาะ subject ประธาน เราก็ตามด้วย will ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าจะนั่นเองเนาะ ซึ่งคำว่า will จะนี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน modal verb ใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งในกริยาช่วยนะ verb ช่วย modal verb จำได้ไหมตามกฎ modal verb แล้วต้องตามหลังด้วย verb ช่องอะไรคะ ช่องดั้งเดิมนั่นเองนะ verb infinitive นะคะ verb ช่อง ดั้งเดิม เนาะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า verb infinitive นะคะ แต่ว่าเราเรียกมันว่า verb ช่องดั้งเดิมก็ได้ง่ายๆเนาะ เข้าใจง่ายๆ อ่ะ แค่นี้เอง โครงสร้างตัวสุดท้ายของมันคือ verb ช่องดั้งเดิมเนาะ verb infinitive ผสมกับ verb to be เข้าไปเลยลูก verb to be แบบ ช่องดั้งเดิม คืออะไรคะ ก็คือ be นั่นแหละเนาะ ก็ verb to be ชื่อมันบอกอยู่ว่า verb to be ช่องดั้งเดิมก็คือ be ไงนะ ตามชื่อเลยนะคะ ชื่ออะไรช่องดั้งเดิมก็เป็นอันนั้นแหละ อย่าง verb to have เนี่ย ช่องดั้งเดิมของมันก็คือ have เนี่ยแหละ นะ verb to be ช่องดั้งเดิมของมันก็คือ be นะคะ แทนค่าเป็นประโยคก็ได้เป็นแอนนาเป็นประธาน subject เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยอันนี้ will เนาะ will เสร็จแล้วก็ตามด้วยอันนี้ verb to be ผสมกับช่องดั้งเดิมก็ได้เป็น be เนาะ ตามชื่อเลย ชื่อมันชื่อ verb to be ใช่ปะช่องดั้งเดิมของมันก็คือ be นะคะ แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ก็เป็น frozen เหมือนเดิมนะคะง่ายๆหรือจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ teacher เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เอาเป็น eat ate eaten เอาเป็น eaten ก็ได้นะคะ ถ้า Anna will be eaten ก็คือ Anna จะถูกกินนะคะ ซึ่งมันแลดูแบบ น่ากลัวเกินไปนะคะ เอา Anna will be frozen ดีกว่าเนาะ Anna จะถูกแช่แข็งนะคะ แอนนากำลังจะถูกแช่แข็งแสดงว่าตอนนี้แอนนายังไม่ได้แช่แข็งแต่กำลังจะเนาะในอนาคตนะคะแอนนาจะถูกแช่แข็งในเร็วๆนี้ นะในอนาคต แค่ได้แล้ว future simple tense นะคะ เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแบบ passive voice เนาะถูกกระทำ แอนนาจะถูกแช่แข็งนะคะ จะโดนแช่แข็ง เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ในเรื่อง passive voice เนาะประธานถูกกระทำนะ เห็นไหม verb to be มันจะเอา verb to be ตัวเนี้ย มันจะเอาไปผสมกับ tense ต่างๆ เนาะ ส่วน verb ช่องที่ 3 นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ น่าจะเคยท่องกริยา 3 ช่องกันมาอยู่บ้างนะคะกริยา 3 ช่องก็มี เติม ed หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปนะเปลี่ยนรูปก็นี่ก็ต้องไปท่องกันเองเนาะ ตรงนี้ verb to be ของเราก็เป็น be แบบช่องดั้งเดิมเนาะ โอเค ประมาณนี้ passive voice ลองทำแนวข้อสอบเข้าม.1 ในเรื่องของ passive voice ดูค่ะ มี 10 ข้อเนาะอ๋อคราวนี้ไม่ธรรมดานะคะ 3 ข้อสุดท้ายเป็นข้อสอบ error ด้วยนะคะ ข้อสอบ error คือข้อสอบที่ ตรงไหนที่เขาขีดเส้นใต้มาให้หรือทำตัวหนาๆมาให้ผิดแกรมมานั่นเองค่ะ grammatically wrong เนี่ยข้อสอบ error มันจะมีประมาณเนี้ย4ที่นะคะ4 choice มาให้เราเลือกว่าตรงไหนที่มันผิดแกรมมาค่ะ ซึ่งมันจะมีแค่ที่เดียวแหละ อีก 3 ที่ก็คือถูกอยู่แล้ว เราต้องหาที่เดียวที่มันผิดนะตรงไหนที่มันผิดหนูก็กาข้อนั่นแหละนะคะ โอเคเขาเรียกข้อสอบ error นะตรงนี้ว่าตรงไหนผิดแกรมมานะคะ ส่วนข้อที่เหลือตรงนี้ข้อ 1 ถึงข้อ 7 ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นข้อสอบ กากบาทเนาะว่าเอาอะไรเติมลงในช่องว่างในประโยคนี้แล้วมันถูกต้องที่สุดนะนี่ก็เคยทำกันมาเยอะอยู่แล้วพอสมควร ลองทำดูค่ะ ถึงข้อ 10 เลยนะ ลองทำข้อสอบ error ไปด้วยนะคะ ลองฝึกจับผิดดูว่าตรงไหนที่ ขีดเส้นใต้มาใน dog kick me หรือ yesterday ที่มันผิดแกรมมานะ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวมา ค่อยดูเฉลยกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่กัน โชคดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ